สบายดี ตอนนี้อยู่กับลื้อน้อย Channel หรือว่า พบกับลื้อน้อย Channel ตามเคยเนาะก็คือห่างหายไปหลายวัน ก็คือมื้อนี้ลื้อน้อยก็จะได้มาเข้าถ้ำเนาะหรือว่าถ้ำผาบาดคือเป็นครั้งแรกในชีวิตของลื้อน้อยที่จะได้ไปในถ้ำเนาะคือถ้ำนี้นี่มีความลึกหลายเนาะและจะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะความลึกของถ้ำผาบาดคือบรรยากาศเนาะถ้ำผาบาดก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมถ้ำนี่มีความลึกหลายเนาะทุกคนลื้อน้อยก็บ่กล้าไปผู้เดียวเนาะเพราะว่าลื้อน้อยก็ได้พาไกด์นำเที่ยวไปเนาะและตอนนี้เราก็จะได้เข้าไปในถ้ำแล้วเนาะทุกคน ก็คือจะเพิ่นจะลัดไว้เนาะเพราะว่าเป็นแบบนี้ไปเนาะเป็นขั้นไดขึ้นถ้ำแล้วเราก็ได้เข้ามาในถ้ำเนาะทุกคนก็คือแบบนี้เนาะนี่คือถ้ำเนาะแถวนี้ก็เข้าได้เนาะทุกคน คือเมื่อยเนาะทุกคน ในการเข้าถ้ำนี่หรือน้อยก็บ่เคยเข้าเนาะตื่นเต้นหลายทุกคน ที่ได้มาเข้าถ้ำพระบาทนี่ก็คือบรรยากาศถ้ำเนาะทุกคน มานำกันสามคนเด้อทุกคนโอ้สวยงามหลายทุกคน สามารถมาลินและท่องเที่ยวได้เนาะอันตรายทุกคน อันตรายหลายเนาะเพราะว่าฝนตกมันมืดเนาะทุกคนโอ้ทุกคนคือมันลำบากหลายเนาะนี่ก็คือภายในถ้ำเนาะทุกคนถ้ำผาบาดก็จะมีแสงสว่างทางเทิงพุ่นเนาะแสงแดดเนาะคือว่าโอ้ครั้งแรกในชีวิตที่ลื้อน้อยก็ได้มาเที่ยวถ้ำผาบาดก็คือถ้าฝนตกอันตรายหลายเนาะทุกคนโอ้มันคือกับหมักผาถล่มลงมาเนาะทุกคน ลื้อน้อยคิดว่า น่าจะ น่าจะแม่นมักผามันถล่มลงมาหรือว่าระเบิดเนาะ พอมันเป็นมักผามาเลยเนาะทุกคน เขาก็ได้เข้ามาถ้ำเนาะทุกคน คือมันมีหลายทางเข้าทางออกเนาะทุกคน เขาก็ได้มา เพราะว่าเขาบ่เคยไปเนาะเขาก็ได้พา เด็กน้อยเนาะให้มาส่งเขาไป เนาะ โอ้ คือมันมืดเนาะทุกคน มันจะบ่เห็นเลยเนาะ นี่ก็คือถ้ำเนาะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เข้ามาถ้ำผาบาด ไปเลยเนาะทุกคน การเดินทางนี่ก็ยากอยู่แต่ว่ามันอยู่ที่ใจเนาะทุกคน อยู่ที่ใจที่เราจะอยากเข้าไป คือ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเที่ยวถ้ำ ผาบาด โอ้ คือว่าเดี๋ยวนี้เราก็ได้ขึ้นถ้ำแล้ว โอ้โห อุ๊บ อุ๊บ โอ้ เดี๋ยวนี้เราก็ได้ขึ้นถ้ำเนาะ อันนี้ สูงเติมเนาะทุกคน เพราะว่า อันนี้เรามาแบบมันสั้นทางสั้นซื่อๆเนาะ ประมาณสิบปลายเมตรเนาะทุกคน โอ้แล้วเราก็ได้มาหอดถึงนี่เนาะ เป็นแนวได้ เมื่อยบ่ ไปเลย โอ้ มันพอมันเป็นดอยเนาะทุกคน แล้วมันเป็นถ้ำเนาะ เขาเข้าแค่สองนาทีปลายเนาะทุกคน แต่มันมีหลายบ่อนเนาะ บางบ่อนก็เข้าไปประมาณชั่วโมงปลายสองชั่วโมง แต่ เด็กน้อยเนาะเขามานำเด็กน้อยเด็กน้อยเขากะยานเนาะทุกคน เพราะว่าผู้ใหญ่เขาบ่มีผู้อยู่ เขาจะไป เข้าไปอีกได้บ่ บ่เข้าแล้ว บ่เข้าแล้ว บ่เข้าไปบ่อนลึกๆนะ เคยเข้าไปบ่บ่อนลึกๆบ่เคยน่ะ มันเป็นดอยเนาะทุกคน เมื่อยเนาะ ไปทางได้บ่นี่ บรรยากาศถ้ำเนาะทุกคน โอ้โหหลอดไปได้บ่ นี่คือถ้ำเนาะทุกคน ก็สูงอยู่เนาะทุกคน ถ้ำผาบาดนี้เราสามารถมาลิ้นมาเที่ยวได้เนาะเพราะว่า มาแล้วต้องได้ นำพา คนที่เขาเคยเข้าเนาะ ก็คือ เราจะเข้าไปแค่ น้อยๆซื่อๆเนาะเราย้านติดถ้ำคือออกข่าวเนาะ เพราะว่าเราบ่เคยเข้าไป เราย้านไปติดถ้ำนะเพราะว่ามันมี หลายหนทางเข้า ก็ก็จะมีบ่อนพระผ่อนสูงที่เฮาสักการะบูชาเนาะทุกคนที่เฮานับถือคือศาสนาพุทธ คือไหว้พระไหว้นี่เนาะถ้ำผาบาดนี่ก็คือน่าจะเพิ่นมาสร้างไว้เนาะก็คือเป็นเจ้านางเนาะน่าจะแม่นก็เขาก็จะได้มากราบไหว้กราบไหว้ก็คือถ้ำผาบาดเราสามารถมาลิ้นมาเที่ยวได้แต่เราก็ต้องไปก็ต้องเซฟตัวเองต้องเตรียมอุปกรณ์เนาะและบ่ต้องอย่าเข้าไปผู้เดียวเพราะว่าเราบ่ลึงบ่เคยเราอาจจะไปตื่นสิ่งต่างๆหรือว่าพวกงูหรือว่าพวกสัตว์ป่าที่มันหลบเข้าไปในถ้ำมันก็คือมันอันตรายแต่ถ้าเราเข้าไปโดยผู้ที่เขาเคยไปที่เขานำพาไปแถวใดเขาก็ไปแค่ส่ำนั้นเนาะทุกคนก็คือลื้อน้อยก็จะได้นบไว้พระสูงที่เพิ่นมาสร้างไว้เนาะก็คือของคือว่าเจ้านางเนาะก็คือลื้อน้อยได้แบบลื้อน้อยบ่เคยเข้าเนาะลื้อน้อยก็ได้พาไกด์นำเที่ยวสามคนเนาะก็คือผู้ชายสามคนพาเข้ามาและลื้อน้อยก็ได้คือว่าให้ทิปเนาะหรือว่าให้ของขวัญหรือว่ารางวัลที่ที่เราได้พาเขาเข้ามาหั่นน่ะที่เขามาส่งเราเข้ามาก็คือเป็นเงิน สิบพันกีบเนาะทุกคนประมาณสี่สิบบาทเนาะทุกคนถ้าเป็นเงินไทยก็คือเอาสามคนเอาไปแบ่งกันเด้อ
ซื้อแบบนี้
ไปแบ่งแบ่งกันเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
เออ
และแล้วเราก็จะได้ถ่ายบรรยากาศภายนอกในถ้ำเนาะ ก็คือตอนนี้ลื้อน้อยก็ได้เข้าไปทางในประมาณ สองถึงสาม นาทีเนาะ เพราะว่าบ่กล้าเข้าไปเนาะ เข้าไปลึกถ้าเราไปลงถ้ำก็ถือว่า มันจะในอยู่ในถ้ำจะติดถ้ำเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือหน้าฝนเนาะ ก็คือฝนตกหลาย เราบ่สามารถเข้าไปแบบลึกๆหั้นนะ ถ้าเราเข้าไปลึกๆเราย้านติดถ้ำอะนะ ถ้าแบบไปหลายคนเนาะ เป็นผู้ใหญ่ไปนำกันหรือว่าคนที่เขาเคยเข้าไปลึกๆบ่แม่นเด็กน้อยเนาะ อาจจะเข้าไปได้ลึกๆอยู่ ก็คือบรรยากาศภายนอกเนาะในถ้ำก็จะสวยงามอยู่เนาะ ถ้าคนมักเข้าหรือว่าคนที่มักเข้าถ้ำนะ บรรยากาศภายนอก ถ้าพูดก็อาจจะแม่นถ้ำเนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นมะพร้าวคือถ้ำเพราะมันมีมะพร้าวหลายเนาะทุกคน ก็คือถ้ำก็ธรรมศาสตร์เนาะ ธรรมศาสตร์ที่แต่ก็ต้องมีเจ้ามีจอมมีที่เพิ่นเฝ้าไว้เนาะ เพราะว่าทางศาสนาเพิ่นก็จะมีเฝ้าไว้ ทางนี้ก็จะเข้าไปได้อยู่ แต่เราอาจน่าจะบ่เข้าแล้วเนาะ เพราะว่าเราบ่กล้าบ่กล้าเข้าไปเนาะบรรยากาศเนาะทุกคน แบบนี้เนาะถ้ำนี่ก็คือคันไดคันไดที่เพิ่นเฮ็ดลงถ้ำก็ยังมีอยู่เนาะแถวมุมนี้แถวที่ว่ามีมีหลายทางบอนเข้าเนาะ เข้าไปทางใดก็ได้หมด แต่มันมีหลายบ่อนเข้าเนาะ ทางนี้ก็อาจจะเข้าได้เนาะทุกคน เพราะว่าโอ้เราก็บ่กล้าเข้าไปแล้วเนาะทุกคนเราก็บ่มันมีหลายทางหลายบ่อนเข้า แต่เราก็เข้าไปแต่บ่อนเดียวบ่อนที่สำคัญที่สุดเนาะเราเข้าไปเราจะไปถ่ายในเบิ่งทางในถ้ำเป็นแบบนี้เนาะถ้ำมันจะแบบบ่อนเข้ามันจะบ่นั่นเนาะเราสามารถเข้าไปได้แต่ต้องมีอุปกรณ์เพราะอุปกรณ์เราบ่ครบเราก็ย้านได้เนาะเราบ่เคยเข้าไป ถ้าเข้าไปหลายๆคนอาจจะบ่น่าจะบ่ย้านเพราะว่าก่อนจะเข้าก็ได้ขอได้นั่นเพิ่นเนาะแต่อย่าเข้าไปแบบเข้าไปผู้เดียวอย่าอย่าเข้าไปลุๆเล่ๆนะทุกคน อย่าเข้าไป คือสูงหลายเนาะทุกคน พอคือถ้ำผาบาด พอยาม ยามเดือนห้าเนาะเพิ่นจะมาทาน เดือนห้าเพิ่นจะมาทาน แต่นี่มันคือบ่แม่นฤดู ถ้ำผาบาด เนาะ นี่ก็คือน่าจะแม่นศาลาเนาะ แต่ ลื้อน้อยคิดว่า อนาคตต่อหน้าอาจจะมีวัดจะมีสงฆ์มาประจำเนาะ จะมีพระสงฆ์ที่ เพิ่นมักจำศีลวันธรรมนะเพิ่นจะมาประจำ ก็คือศาลา ศาลา สองสี่หกแปด สิบสองเนาะมีไหมสิบสอง นี่ก็คือบรรยากาศภายนอกถ้ำเนาะทุกคน ภายนอกถ้ำก็ สวยงามเนาะทุกคน เป็นแบบ สามารถมาท่องเที่ยวได้เลยทุกคน และลื้อน้อยก็ได้เข้าไปแล้วเนาะก็ดีใจเนาะ ตื่นเต้นเนาะบ่เคยเข้าไปเข้าไปเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐ อย่าลืมเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมเนาะ ที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปลื้อน้อยเนาะเพราะว่าลื้อน้อยยังเป็นนักศึกษาอยู่ ยังเรียนบ่ทันจบเนาะ บ่ได้มีโอกาสบ่ได้มีเวลาที่จะมาถ่าย แล้วก็มีหมู่บ้านมีงามหลายเนาะทุกคน นี่ก็คือทุ่งนาเนาะธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ของ ประเทศศาสตร์บ้านเมืองเฮาประเทศศาสตร์บ้านเมืองลาว สปปลาวเนาะคือ งามหลายทุกคน สวยงามหลายบรรยากาศ คือตอนเฮาเข้าไปหันมันมีฝุ่นนะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือ ได้มีแดดสว่าง สภาพ ก็คือบ้านร่องพระบาทก็เป็นหมู่บ้านที่ หมู่บ้านน้อยๆหมู่บ้านหนึ่งเนาะ บ่ได้เป็นหมู่บ้าน <coughs> บ่แม่นหมู่บ้านใหญ่เนาะเป็นหมู่บ้านเล็กน้อยเนาะ ประชากรน้อยเนาะส่วนหลายก็นี่แหละเนาะ ขาดอกบ่ได้เรียนหนังสือเนาะแต่ว่าก็เรียนหนังสือก็บ่ได้ใหญ่มาแล้วก็ถือว่ามันลำบากเนาะ ยังเป็นทุกอย่างก็บ่เข้ามาเข้าโรงเรียน จบโรงเรียนประถมแล้วก็ ออกเนาะ บางคนก็บ่จบเนาะ เพราะว่ามันห่างไกลจากตัวเมืองเนาะ แต่อนาคตต่อหน้าเขาเจ้านายเขาจะมาสร้างให้อยู่ดอกเนาะ ถ้าเจ้านายบริหารประเทศชาติบ้านเมือง พัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเจ้านายเขาก็จะ สร้าง อยู่ดอก แต่มันยัง เพราะว่ามันเป็นเมือง เมืองที่อยู่ห่างไกลจากตัวแขวงเนาะ บรรยากาศภายนอก บรรยากาศภายนอกก็คืออันนี้ก็เพิ่นก็จะล้อมรั้วเลี้ยงสัตว์เนาะ คือ สวยงามหลายทุกคน นี่แหละเนาะถ้ำผาบาด ไผบ่เคยเข้าแล้วก็มื้อหน้าก็ลองมาเบิ่งเด้อ ถ้าหายโควิดเนาะ ติดต่อลื้อน้อยมาก็ได้เนาะ ลื้อน้อยจะพาเที่ยวเนาะ ห้าสี่สี่ ห้าสี่สี่เก้าหกสามศูนย์สามเนาะ สวยงามหลายทุกคน แต่บ่กล้าเข้าแต่อยาก เทื่อหน้าอาจอาจจะเข้าไปอยู่ดอก เพราะว่าผู้ที่เขาเคยเข้าไปหั้นเขาบ่ได้อยู่เนาะ เพราะว่าเขาไปเวียกของเขา สวยงามหลายทุกคน บรรยากาศ บ้านร่องผาบาด คือเข้าไปทางในพุ่นจะมีน้ำหลอดเนาะ แต่เราบ่กล้าเข้าไปมันมีหลายทางเข้า ระยะจากบ้านลื้อน้อยมาหาถ้ำผาบาดก็ประมาณ ชั่วโมงปลายว่าซะถ้าขี่รถไว เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้สร้าง เส้นทางใหม่เนาะ ก็คือทางนั้นเนาะเพิ่น สร้างเส้นทางใหม่คือว่ารถใหญ่ก็มาได้เนาะ แต่เพิ่นยังโครงการเพิ่นยังบ่แล้วเทื่อเนาะ ธรรมศาสตร์เนาะธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์หลายๆทุกคน ผู้ใดที่มักชีวิตท่องเที่ยว หรือว่าการเดินทาง ผจญภัยเนาะ การเดินทาง เขาอยู่ เขาบ่ห่างบ่มีหรอกแต่เขามีความสุขเนาะ ผู้ประชาชนที่อยู่แต่ เพิ่นบ่ได้หลังใหญ่หลังน้อยๆเนาะ พอแต่มีบ่อนนอน กินมีข้าวมีน้ำกินเนาะแล้ว เขาอยู่แบบครอบครัวอบอุ่นมีความสุข เขาบ่ได้คาดหวังที่ว่าจะ ร่ำจะรวยจะหั่งจะมีเขาคาดหวังแค่ว่า ขอให้ชีวิตอยู่รอด ก็คือโรงเรียนเนาะทุกคน โรงเรียนบ้านหลองผาบาด ถ้าว่าภาษาไทยก็โรงเรียนเนาะโรงเรียน เป็นโรงเรียนน้อยๆเนาะมัน ยังด้อยพัฒนาอยู่ ยังเป็นประเทศที่ น้อยแต่ยังด้อยพัฒนาอยู่เนาะ มีหลายเนาะสัตว์มีหมู เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ นี่เนาะถ้ำผาบาดมีหลายทางเข้าเนาะแต่ลื้อน้อยเข้าไปแต่บ่อนเดียวนี่ บ่บ่กล้าเข้าไปเส้นทางตัวนี้ก็คือคือเส้นทางไปแขวงเนาะ เส้นทางตัวนี้เนาะก็คือเส้นทางไปแขวง แต่ทางมาทางพี่ก็คือ ไปเมืองเนาะ คือหมู่บ้าน บ้านผาบาดเนาะทุกคน ลองผาบาด